ส่วนเรื่องของการพิจารณากฎหมายเลือกตั้งทีนี้ที่เป็นประเด็นการเมืองอะนะวันนี้หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซุ้มเสียงเนี่ยอ้าวเริ่มเอ็นมาทางนี้แล้วทีนี้นะ
คือดิฉันจะบอกว่าแอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนิดหนึ่งนะคะคือวันนี้เนี่ยนักข่าวเนี่ยไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในประเด็นเรื่องของ สูตรการคำนวณสสบัญชีรายชื่อว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเอายังไงจะเอาสูตรหาร100หรือว่าหาร500แล้วจะปล่อยให้ลูกพรรคเนี่ยฟรีโหวตหรือเปล่าวันนี้ลุงป้อมตอบชัดเจนนะคะว่าเรื่องของการฟรีโหวตเนี่ยไม่ให้ฟรีโหวตแน่นอนต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าในส่วนของสสเนี่ยเขาคิดว่าสูตรไหนดีกว่ากันเนี่ยไปฟังคำตอบจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ
แล้วอยากได้ความชัดเจนว่าสรุปพลังประชารัฐหนุน500หรือ100อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็เดี๋ยวให้เขาว่ากันเองนะ
ค่ะ
ให้กทม ให้กทมเขาว่ากันให้อะไรกมทเขาว่ากันแล้วก็แล้วแต่ทางประธานวิปเขาจะคุยกันยังไงนะ จะเอาไงอ่ะเอาไง เอาไง
ปล่อยฟรีโหวตยังคะท่าน
ฟรีโหวตไม่ได้หรอกก็ต้องให้ประชุม ให้ประธานกมท แล้วก็ทาง วิปเขาคุยกัน ว่าจะเอาเหมือนกันยังไง
ท่านคะแล้วระหว่าง100กับ500นี่พลังประชารัฐเห็นว่าไหนดีกว่ากันคะ
ก็เห็นว่าดีทั้งคู่อ่ะ
อันไหนมันจะเป็นประโยชน์กับพลังประชารัฐมากกว่า
จะเป็นประโยชน์กับพลังประชารัฐ
ไม่ผมจะไปรู้ได้ไงนะคุณถามยังไงผมเป็นอะไรอ่ะ
หัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรค
เขา เป็นหัวหน้าพรรคแล้วผมจะไปผมไม่ได้คิดถึงประโยชน์อะไรผมยึดถึงประโยชน์ประชาชน ประชาชนอะไรได้ประโยชน์อะไร นะครับ
พรรคก็อยากฟังความชัดเจนจากหัวหน้าพรรคค่ะว่าส่วนไหน
ลูกพรรคคนไหนไปเรียกมา
สมาชิกพรรค
คนไหนคนไหนไปเรียกมา ไปเรียกมาเรียกมาเลย คนไหนอ่ะ เอา ก็ผมบอกให้เขาไปประชุมกัน ว่ากันไป แล้วคนไหนจะมาเรียกแล้วเอาร้องยาวจากผม คนไหนเอาไปเรียกมา เอาที่ไหนเอาคนไหนอ่ะ คนไหนอ่ะ คนไหนคุณพูดเองอ่ะ คุณยังเป็นสมาชิกพรรคผมอ่ะ เป็นหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เป็นแล้วยังถามอ่ะ
ท่านคะแล้วทหาร100เพื่อไทยเขาจะคะแนนแลนสไลด์ไหมคะ
ไม่รู้ผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ การข้างหน้านะจ๊ะ
การตอบคำถามวันนี้ของพลเอกประวิตรเนี่ยมีบาร์ที่สูงขึ้นคือประเด็นหลังเนี่ยนักข่าวถามว่าคือตอนนี้เนี่ยมีเสียงเรียกร้องจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยจะให้ไปในทิศทางไหนหาร100หรือว่าหาร500จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมลุงป้อมถึงหันไปย้อนถามนักข่าวว่าสมาชิกคนไหนอะใครถามไหนบอกชื่อมาซิคือจะอ้างลอยๆเนี่ยไม่ได้
นะ
นะคะ
ใครจะมาเรียกร้องนะไหนไปเรียกมาสิ นะเธอถามเองพูดเอง
คือตั้งธงมาแล้วไงนักข่าว
คือถ้าอ่านระหว่างบรรทัดจากประเด็นหลังล่าสุดเนี่ยนะนี่คือการให้สัมภาษณ์หลังประชุมครม.นะฮะ
ค่ะ
นี่คือท่าทีที่เปลี่ยนไปนะ เดิมเนี่ย บอกเลยว่าเนี่ยการพิจารณาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยส่งสัญญาณออกไปแล้วนะว่าเป็นหารร้อยอ่ะส่งสัญญาณออกไปก่อนหน้านี้จนกระทั่งว่าในพรรคจนกระทั่งว่าใครต่อใครที่ประสานงานกันเนี่ยไปตามนั้น
ค่ะ พรรคร่วม
แต่ กลับมาอันหลังเนี่ยไม่มีฟรีโหวตนะ แล้ว ชัดเจนว่าจะเอาอันไหนเนี่ยเป็นประโยชน์ที่ประชาชนไม่ได้มองประโยชน์ที่พรรค เรื่องแลนสไลด์ไม่แลนสไลด์มันเป็นเรื่องของอนาคตพรรคเพื่อไทยมันเป็นเกมของเขา
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือกติกาแบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับบ้านเมือง นะ นี่คือการให้สัมภาษณ์จุดยืนท่าทีเนี่ยเสียงเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วเปลี่ยนไปในทิศทางเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากขึ้นทีนี้
ค่ะ
เริ่มร้องเพลงคีย์เดียวกัน ไม่ใช่คนหนึ่งร้องเพลงหนึ่งคนหนึ่งร้องเพลงหนึ่งคร่อมจังหวะกัน
ค่ะ
นะ สามปอร้องเพลงคีย์เดียวกันเพลงเดียวกัน นะเริ่มสอดประสานกันแล้วทีนี้ นะ ในฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ช่วงบ่าย 2 โมง ที่อาคารรัฐสภาชั้น 3ฮะ ห้องรับรองของเลขาธิการพรรคมีการประชุมสสพรรคนักข่าวรู้ละเอียดขนาดนั้นเลยนะ ในการประชุมเนี่ยหารือกัน นะ โดยคุณองค์อาจ คล้ามไพบูลย์รองหัวหน้า เป็นประธานการประชุม เนี่ยหัวหน้าพรรคไม่เข้า เลขาพรรคไม่ได้เข้าร่วม นะอาจจะคาบเกี่ยวกับ ประชุมครม.ด้วยเปล่าไม่ทราบนะแต่การหารือกันเนี่ยโอ้โหยาวนานมากนะ มีการหารือกันมีการถกเถียงกันว่า เรื่องนี้เราจะเอาอะไรกันสูตรหารร้อยหรือสูตรหาร500นะบางคนก็บอกสูตร500ผิดรัฐธรรมนูญ พรรคเป็นผู้เสนอขอแก้เองต้องยึดหลักตรงนี้ไว้นะคุณอัครเดชนี่ชี้แจงว่าผมแปลยติเรื่องนี้ไว้สูตรหาร500เหมาะสมกว่า เพราะต้องคำนึงถึงสสพึงมี แล้วหากใช้สูตรหารร้อยก็อาจขัดรัฐธรรมนูญเหมือนกันแหละขัดมาตรา93มาตรา94ที่สำคัญจะเป็นการรักษาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะ หารือกันประมาณ30นาทีสสเนี่ย ส่วนใหญ่วิ่งไปร่วมโหวต นะเพราะมีการประชุมควบคู่กันไปด้วยประชุมสภา
ค่ะ
นะจนในที่สุดเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อยุติ จนกระทั่งว่ามีการพูดกันขึ้นมาในที่ประชุมว่า อ้าวคุยกันมาไม่มีข้อยุติฟรีโหวตเลยก็แล้วกัน
อืม
นะแล้วก็มีคนอยู่ในที่ประชุมสสเนี่ยบอกว่า เอาเห็นพอเอากันเลย
ฟรีโหวตอะเหรอ
นะอันนี้การพูดคุยในช่วงบ่าย นะแต่ที่นี้มีรายงานเพิ่มเติมก็คือช่วงค่ำ คำว่าฟรีโหวตในประเทศไทยเนี่ยมันฟรีจริงหรือเปล่า
อืม
หรือสุดท้ายแล้วก็ต้องหารือคนที่เป็นแกนนำในพรรคนะทั้งระดับเลขาระดับหัวหน้าระดับรองหัวหน้าที่ดูแล
ค่ะ
นะมีรายงานเพิ่มเติมก็คือเมื่อค่ำวันที่4กรกฎาคมคือเมื่อวาน นายเดชอิศขาวทอง รองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคใต้ ได้โทรศัพท์ล็อบบี้สสภาคใต้ ว่าเลขาธิการพรรคได้รับสัญญาณมา ให้โหวตศูนย์หารร้อยไอหาร500แหมไปพูดหารร้อยตกใจเลย
อ๋อเอาสูตรนี้ค่ะ
หาร 500เช่นเดียวกับนายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สสมีรายชื่อที่โพสต์สนับสนุนสูตรหาร500ฮะ จนกระทั่งมีสวร่วม10คนเดินไปจับมือแสดงความยินดีด้วยโดยเฉพาะนายแพทย์ระวีมาชมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ไปจับมือก่อนเปิดประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้ บอกว่าโอ้ดิสูตรหาร500มาแน่แบบนี้
ค่ะ
นะฮะนี่คือรายงานเพิ่มเติมนะ เพราะฉะนั้นเทมาทางนี้แล้วยิ่งไปกว่านั้นวันนี้ นักข่าวเนี่ยรายงานมาจากทำเนียบรัฐบาล ในการประชุมครม.ทีนี้เป็นการประชุมครม.มีรายงานว่านายกนี่เป็นประธาน แล้วก็มีการพูดถึง วาระของสภาผู้แทนราษฎรที่มีการประชุมสภากันนะโดยคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกผู้ประสานงานวิปรัฐบาลเป็นคนรายงานที่ประชุมครม.ว่า วันนี้รัฐสภาเขาพิจารณาเรื่องนี้กันนะ อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกบอกว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีกฎหมายสำคัญของรัฐบาลเข้าที่ประชุมสภา นายกสั่งให้สภาพัฒน์สรุปตัวเลขงบประมาณที่ใช้ช่วยเหลือประชาชนโครงการต่างๆเป็นไงบ้างเรื่องพลังงานคืบหน้าไปถึงไหนนะ แล้วก็มีการกล่าว ติดตลกนะเพื่อผ่อนคลายว่ารัฐมนตรีที่ไปต่างประเทศเนี่ยนะ ไม่ได้ติดโควิดมานะมีการกล่าวพูดคุยกัน
ค่ะ
ช่วงเบรกทีนี้อันนี้นักข่าวรายงานนะช่วงเบรกการประชุมนายกเรียกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา อันนี้ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเลขาพรรคที่ไหนนะฮะแต่ว่า3ป.คุณอนุทินชาญวีรกูล ภูมิใจไทย นะคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการประชาธิปัตย์คุณสันติพร้อมพัฒน์ ของผม เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐถูกเรียกไปด้วย คุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ชาติไทยพัฒนาคุณชัยวุฒินะรองหัวหน้าพลังประชารัฐคุณสุชาติชมกลิ่นเป็นต้นนะเข้าหารือเรื่องนี้ เรื่องการลงมติกฎหมายลูกเนี่ยนะ นายกสอบถามแนวทางและความเห็นจะเอาอย่างไรแต่ละพรรค สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารร้อยหรือหาร500แล้วนายกกล่าวว่า สูตรหาร500ใครเห็นอย่างไร นะ นายกพูดว่าผมเอาสูตรหาร500ใครเห็นอย่างไร นี่รายงานข่าวนะ
ค่ะ ค่ะละเอียดมาก
ผมเอาสูตรหาร500ใครเห็นอย่างไร มีรายงานเพิ่มเติมว่าคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยบอกว่าภูมิใจไทยไม่มีปัญหาเอาตามนั้นยังไงก็ได้
อืม
ประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยบอกว่าพรรคเอาหาร500พรรคร่วมรัฐบาลว่าอย่างไรว่าตามกัน คุณวราวุฒิ บอกว่าเอาเหมือนกัน นะพลเอกประวิตร บอกว่าขอวิเคราะห์ดูก่อนแต่ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหม ก่อนหน้านี้สัญญาณไปสูตรหารร้อยไง
ใช่
แต่ขอวิเคราะห์ก่อนแต่ไม่มีปัญหาอะไร นะ
อืม
แล้ววงหารือก็พูดถึงเรื่องมันจะขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะหาร500เนี่ย นะมันตรงกับรัฐธรรมนูญที่ยังไม่แก้ไขแต่หารร้อยเนี่ยมันตรงกับที่แก้แล้ว แต่มันจะขัดแย้งกันเองอ่ะพอรัฐธรรมนูญบางส่วนเนี่ยมันยังมีการพูดถึงสสพึงมีอยู่
ใช่ค่ะ
นะ แต่สรุปสุดท้ายก็คือถ้ามีข้อขัดแย้งก็ไปศาลรัฐธรรมนูญ นายกบอกว่าจะหารร้อยหรือหาร500เท่าที่ผมเช็คดูมีคนส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อศาลวินิจฉัยอยู่ดี นะแล้วบรรยากาศรายงานเพิ่มเติมว่าวันนี้นายกมีท่าทีผ่อนคลายอารมณ์ดี ฮัมเพลงคลอในลำคอและระหว่างเดินไปสัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วย
อ๋อมีทำเพลงใช่ไหม
อารมณ์ดีขนาดไหนทักทายตอนต้นด้วยว่า ทานข้าวกันหรือยัง
นี
นักข่าว่ นะ นี่คือรายงานละเอียดยิบเลย
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นม้าตีนปลายจริงๆคะ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นนักข่าวนี่ผมนึกว่าเป็นจิ้งจกในห้องประชุม นะรายละเอียดเยอะมาก นะ
ใต้เตียงครม.
คือถ้าเกิดว่าเป็นหาร500นะ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าคำนวณยังไงนะฮะ
อืม
นี่คือแนวทางที่พรรคพลังธรรมใหม่ได้มีการแปรยติเอาไว้ไง หาร500ความหมายคืออะไรความหมายคือรักษาหลักการสสพึงมีเอาไว้ รักษาหลักการจัดสรรปันส่วนผสมเอาไว้ โดยการเลือกตั้งใช้บัตร2ใบ แต่บัตร2ใบนี้ไม่ได้แยกขาดจากกัน บัตร2ใบนี้ไม่ได้แยกขาดจากกัน เลือกสสเขตใบหนึ่งกากบาทไปรักใครชอบใครคนไหนคะแนนเยอะในเขตนั้นได้เป็นสส จบ นะ แต่ จำนวนสสที่แต่ละพรรคจะได้ จะถูกจัดสรรปันส่วนให้ได้ตามที่จำนวนประชาชนเลือก ตามสสพึงมีที่คำนวณแล้ว
อืม
มันจึงจะสะท้อนจำนวนสส ที่ประชาชนเลือกคุณจริงๆวิธีการคำนวณแนวทางของพรรคพลังธรรมใหม่ฮะ นะไม่ใช่อันนี้ฮะ แนวทางของพรรคพลังธรรมใหม่ โดยหาร500เป็นอย่างไรนะหนึ่ง คำนวณหาคะแนนเฉลี่ยต่อสส1คนก็คือเอาผลรวมคะแนนพรรค นะหาร500ของทุกพรรคอะรวมกันอะ หาร500สมมุติว่ามีคนออกมาใช้สิทธิ์37ล้านหารด้วย500ได้ 74,000 สมมุตินะถ้าเกิดออกมาใช้สิทธิ์เยอะกว่านั้นก็จะได้คะแนน เยอะกว่านั้นอาจจะเป็นแสนก็ได้
ค่ะ
นะนี่คือคะแนนเฉลี่ยสส1คน มีประชาชนเลือกกี่คนนะได้สส1คน
ค่ะ
นะ แล้วขั้นต่อไปหาสสพึงมีของพรรคทีนี้ ถัดไปฮะสสพึงมีของแต่ละพรรคคือเอาคะแนนของพรรคคุณน่ะ พรรคไหนเช่นพรรคเพื่อไทย ได้คะแนนบัญชีรายชื่อนั้นนะเท่าไหร่ ก็หารสส หารจำนวนคะแนนเมื่อสักครู่นี้ในข้อหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะก็จะมีจำนวนสสพึงมี นะ สมมุติว่าพรรคนี้ในตัวอย่างเนี่ยเป็นพรรคกอไก่เนี่ยได้สสพึงมี 13.5 คน อ้าว ไปดูสสระบบเขตคุณทีนี้คุณได้มาแล้วเท่าไหร่ นะสสพึงมี 13.5 ได้สสเขตมาแล้ว7คนสมมุติ
ค่ะ
ก็เอา 13.5 ตั้งลบด้วย 7 เหลือสส บัญชีรายชื่อที่ต้องได้อีก 6.5 เพื่อให้ได้จำนวนสสพรรคกอไก่
อืม
ได้ตามสสพึงมี ประชาชนเลือกคุณ 50% คุณก็จะต้องมีสสในสภา 50% ของสภาทั้งหมด
ค่ะ
นั่นคือหลักของสสพึงมีเอา ยอดรวมของสสทั้งสภา คือ500เป็นฐานพูดง่ายๆ บัตร2ใบไม่แยกขาดจากกันมีสสพึงมีมีระบบจัดสรรปันส่วนผสม ถ้าพรรคเพื่อไทย แลนสไลด์จริงๆได้ไหมได้ ถ้าเกิดมีคนเลือกพรรคเพื่อไทยสัก 70% 80% ทั่วประเทศ เพื่อไทยก็จะมีสส ในสภาเนี่ย 70-80% จากสส500 คนน่ะ ได้นะรัฐธรรมนูญไม่ห้ามนะ
ค่ะ
แต่เลือกคุณตามสัดส่วนนั้นจริงหรือเปล่า ต้องได้เหนือใต้ออกตก
อืม
นะต้องได้ตามสัดส่วนนั้นจริงๆนะ ไม่ห้ามนะ นี่คือหลักเกณฑ์ที่เรียกว่ามีระบบจัดสรรปันส่วนผสมนะเพื่อให้จำนวนที่นั่งสสในสภาเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนแล้วมันสอดคล้องกับจำนวนที่ประชาชนเลือกจริงๆแล้วมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ถ้าหากว่าได้สสเขตเกินกว่าจำนวนสสพึงมี
ค่ะ
คุณก็จะไม่ได้บัญชีรายชื่อเหมือนเลือกตั้งปี 62เลือกตั้งปี
อืม
62 ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคนดังคนเด่น อยู่ในบัญชีรายชื่อเยอะแยะเลยแต่สอบตก เพราะสสเขตได้จำนวนเยอะกว่าสสพึงมีไปแล้ว
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์คุณชัยเกษมคุณภูมิธรรมคุณกิติรัตน์พลตำรวจโทวิโรจน์คุณเฉลิม
อืม
คุณปลอดประสบคุณสนออย่างเงี้ย สอบตกหมดเลย เพราะฉะนั้นจับตาดูพรรคเพื่อไทยจับตาดูดูไบจะปรับแผนหรือเปล่าถ้าสุดท้ายแล้วรัฐสภาเอาหาร500ตามกระแสข่าวที่ออกมา จะปรับแผนไปยังไงก็คงต้องมีแตกแบงค์พันอีกรอบอะนะก็อาจจะมีพรรคชื่อแปลกๆชื่อล้อๆกันออกมาแต่ลงเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์ทีนี้
ค่ะ
อันนี้มองไปข้างหน้านะ ลงเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์เพื่อ เปิดหน้าอีกหน้าหนึ่งเล่นไพ่อีกกองหนึ่งเอาไว้คำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์โดยตรง โดยที่ไม่มีสสเขต มาหักออกก่อนนึกออกไหม
ค่ะ
ได้สสบัญชีรายชื่อเท่านี้แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการคำนวณสสออกมาได้ปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่ก็เอาปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มอีก
ค่ะ
นั่นคือเกมการเมืองหลังจากนี้ นะเพราะฉะนั้นรอจับตาดูฮะว่าเขาจะเดินเกมขยับเกมอย่างนี้กันจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะในขณะที่การประชุมตอนนี้ก็ยังคงดำเนินการอยู่ในที่ประชุมรัฐสภา
ค่ะ
กฎหมายเลือกตั้งสสเนี่ยตอนนี้
แต่ว่าในมุมมองของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันน่าจะมีสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะที่ล็อบบี้ให้ใช้สูตรหาร500คือล่าสุดวันนี้เนี่ยมีรายงานว่านายสมคิดเชื้อคงนะคะซึ่งเป็นสสอุบลพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์คือเชื่อว่าน่าจะมีใบสั่งโหวตสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อโดยใช้สูตรหาร500โดยอ้างว่าหลังประชุมครม.นายกเรียกหัวหน้าพรรคมาคุยกันแล้วก็ล็อบบี้แล้วโจมตีแรงเลยนะคะบอกว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ
นะ ครับ ครับ ก็ดูข่าว TOPNEWS เมื่อกี้เปล่า ไปอ่านข่าวใน TOPNEWS หรือเปล่านะ
<laughs> ค่ะ
นั่นเป็นรายงานข่าวไง
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการโหวตมันก็ขึ้นอยู่กับพรรคอะนะว่าพรรคจะเอาอย่างแล้วสุดท้ายถ้าพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์จริง
ใช่
ถ้าประชาชนเลือกทุกภาคจริงๆนะเทคะแนนให้จริงสมมุติได้สัก 70% คุณก็จะได้สสในสภา 70% ของ500จะได้ 70% ของ 500แต่คุณได้เท่านั้นจริงหรือเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมแต่ถ้าเป็นแบบหารร้อย บัตรปาร์ตี้ลิสต์กับบัตรเขต เหมือนการเลือกตั้งแยกกันออกเลย แบบเขตชนะกันไปแล้วก็ชนะไปแล้วแบบปาร์ตี้ลิสต์ก็เอาเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์นี้ ก็เท่ากับว่าได้พ่วงแถมไปอีก นะ มันจึงเกิดเหตุการณ์แบบในอดีตไง นะเผด็จการรัฐสภาผูกขาดอำนาจนะแต่ในขณะเดียวกันจำนวน พรรคเล็กจะมากจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ถ้าประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เยอะๆ คะแนนเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะสูง พรรคเล็กๆ 30,000 50,000 ก็จะไม่ได้สสนะเพราะฉะนั้นนี่คือกติกาสุดท้ายยังไม่ทราบว่าจะออกมายังไงก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมรัฐสภานะ
ค่ะ